คนสำคัญยอร์ช ยงศิลป์ยกแม่เป็นหญิงเก่ง เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้แข็งแกร่ง ยกแม่เป็นแรงบันดาลใจ สำหรับหนุ่มหล่อยอร์ช ยงศิลป์วงศ์พนิชนนท์เปิดเผยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมคู่กับคุณแม่ พร้อมยกแม่ของตนเองให้เป็นหญิงเก่ง และช่วยให้จิตใจเข้มแข็ง และเป็นแรงบันดาลใจให้เขามาถึงทุกวันนี้ โดยยอร์ช ยงศิลป์เผยว่าหลายๆคนน่าจะได้เห็นกระแสของผู้หญิงไทย ที่ได้ขึ้นไปอยู่บนแพ็กเกจดีไซน์ใหม่ของช็อกโกแลตเฮอร์ชีสกันไปบ้างแล้วใช่ไหมครับ และผมก็มองย้อนกลับมามองคนรอบๆตัว จริงๆมีคนอีกมากมายที่ทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่น แต่ก็ไม่ได้รับการมองเห็น หรือถูกชื่นชมมากนัก ผมจึงอยากใช้โอกาสนี้ในเดือนสตรีสากล ชื่นชมคุณแม่ของผมเอง ที่เป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ของผม และผมก็อยากจะชื่นชมเธอ และบอกกับแม่ว่า แม่เป็นแรงบันดาลใจในหลายเรื่องมากครับ ตั้งแต่เด็กก่อนนอน จะชอบฟังเรื่องราวสมัยแม่เด็กๆอะไรแบบนี้ และมันทำให้รู้สึกว่าแม่ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะมาก จนผมรู้สึกว่าแม่ผ่านมาได้ยังไงขนาดนั้น เลยทำให้เวลาผมรู้สึกเหนื่อยหรือท้อมากๆ ก็จะคิดถึงเรื่องนี้ตลอดเลย ทำให้ผมเป็นคนที่แข็งแกร่งพอสมควร ฮ่าฮ่าฮ่า ก็อยากขอบคุณแม่มากๆ ที่คอยสอนสิ่งดีๆ และเป็นชีโร่ของผมมาตั้งแต่เด็กจนโต